ที่บริเวณหน้าด่านศุลกากรบ้านสันผักฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นรวมถึงอาหารกล่องและน้ำดื่มไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำด่านตรวจเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการป้องกันสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 และสิ่งผิดกฎหมายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันนี้ยังได้มอบอาหารน้ำดื่มและหน้ากากอนามัยให้กับผู้ที่ต้องกักตัวอยู่ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 อำเภอแม่จันซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่กักกันในรูปแบบเฉพาะองค์กรหรือ Organizational Quarantine รองรับแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องรวมถึงคนไทยที่หลบหนีเข้าเมืองเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ 14 วันตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีแรงงานทั้งชาวไทยเมียนมาและสปป.ลาวถูกกักตัวอยู่จำนวน 13 คน